เรื่องวันนี้ก็เป็นวันเกิดคล้ายวันเกิดของอาจารย์ถนอม ที่ได้ช่วยเหลือทางพุทธศาสนาอย่างมากมาย ทั้งต่างประเทศและประเทศไทย ช่วงที่อาตมาเดินที่อินเดีย ไม่ว่าอินเดีย อินโดนีเซียท่านก็มีความเมตตาที่ช่วยเหลือคณะพระสงฆ์ได้ไปจัดกระดูกให้ ปีที่แล้วก็ไปที่อินโด ได้ทราบข่าวว่าปีก่อนนั้นก็ไปที่ยุโรปไปเดิน พร้อมกับอาจารย์สุธรรม แล้วก็ได้ไปจัดกระดูกให้ท่าน ส่วนอาตมาเดินตั้งแต่ไทยมาเลสิงคโปร์อินโดนีเซีย เพื่อที่จะไปเผยแผ่พุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในคำสอนของพระพุทธองค์ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ พระสงฆ์เมื่อออกพรรษาแล้วเดินจึงจาริกไปเพื่อเปิดประโยชน์แก่หมู่ชนทั้งหลายเพื่อความศรัทธาเพื่ออนุเคราะห์กับสัตว์โลกเพื่อที่คนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เกิดความเลื่อมใสเพื่อหมู่สัตว์ต่างๆอาจารย์ถนอมก็มีความประสงค์ที่ว่าจะจัดกระดูกให้พระเดินทางไกล เราเดินวันวันหนึ่งประมาณ 30-40 กิโลแต่ถ้าไปที่อินเดียแล้ว 40-50 กิโลแต่ถ้าอินเดียยุโรปแล้ววันละ50 กว่ากิโลเพราะว่าเมืองต่อเมืองมันไม่ใช่ใกล้ๆเราไปกันกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะไปเผยแผ่ แก่ชาวโลก สำหรับอินโดแล้วส่วนใหญ่ชาวมุสลิมถามว่ามุสลิมได้ผลไหมการที่ไปเผยแผ่ที่นั่น มุสลิมในทั่วโลกนี้ไม่มีประเทศไหนแล้วที่เหมือนอินโดนีเซียเขาศรัทธาเขาบูชาเขาใส่บาตรเขามีน้ำใจ ทั้งประเทศ ช่วงที่เดินไปนั้นได้ข่าวกระเทือนทั้งประเทศเขาออกมาต้อนรับวันวันหนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นถ้าเป็นเมืองใหญ่ซีริบอนเมืองเซมาลังเมือง จาการ์ตาปุโรพุทโธวันละเป็นแสนเพื่อที่จะมาดูพระธุดงค์ว่าเดินกันยังไงเผยแผ่กันยังไง จริงอยู่เราไม่รู้ภาษาเขาแต่เขาตอบข้อความมาทุกๆข้อความว่าพระสงฆ์ที่เดินมานี้สอนเขาอย่างมากมายรู้จักความอดทนมักน้อยสันโดษ ข้างทางพระสงฆ์ก็นั่งฉันได้ไม่มีต้องพิธีทำพิธีอะไรเยอะคือเราไปเผยแผ่แบบจริงๆเขาให้เกียรติเขาต้อนรับเขาก็ยกมือไหว้พระบางจุดไปถึงที่แล้วเขายังล้างเท้าให้พระสงฆ์นี่แหละเมื่อวิสาขะที่ผ่านมาก็ยังได้ไปเดิน40 กว่าลูกเดินไม่กี่วันเพราะว่าเขาขอร้องให้พระสงฆ์ไปเผยแผ่ที่นั่น งานของรัฐบาลเขายกย่องวิสาขะ วันวิสาขะ พูดตรงๆแล้ว ไม่เหมือนบ้านเราเขาฉลองอยู่ครึ่งเดือนเต็มๆบ้านเราแค่วันเดียว ประเทศของเขาเป็นมุสลิมก็จริงชาวพุทธเขาอยู่รวมกันได้ สมัยก่อนพุทธศาสนาเจริญได้สูงสุดที่ยุคศรีวิชัยเกาะสุมาตราเมืองจำปี